ครับสวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะที่กำลังติดตามส่องบ่าวอั๋นวิถีไทบ้านในขณะนี้เนาะ ตอนขึ้นมาบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งพี่น้อง ฝนตกครับฝนตก ตอนทางก็ยากขนาดครับมื้อนี้บอล มาก็ดื้อครับพี่น้อง เพราะว่าห่างหายบ่ได้ ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ก็ โดดสมควรแล้วเนาะ ก็คิดฮอดคิดถึงพี่น้องเก่าเราพี่น้อง มื้อนี้มากูดึงครับ มา วังบ่โดนเนี่ยครับที่เก่าเขาเจ้ากุ้นไปแล้วครับรอบนึงแล้ว ตั้งแต่แบบบ่ทันได้ ฝนบ่ทันได้ตกเนาะ วันนี้ช่วงสองสามมื้อวันนี้ฝนเลงครับ น้ำไหล น้ำใส ครับ น้ำออกบ่อ น้ำพุลงมาครับพี่น้อง มาผู้เดียวครับ คุณอึง มาโนมานะไปรุ่นกันครับ แต่ตอนกุ้นที่แรกฝนตกตั้งกล้องถ่ายไปเลยเนาะมาผู้เดียวเนาะ ได้3-4ตัวเนาะพี่น้องเดี๋ยวบอลหยิบ ดังไฟ ยุ่งหลายครับ ดังไฟจะหน่วย ดังไฟพอได้อุดยุ่งเนาะพี่น้อง ดังไฟอุดยุ่งจะหน่วยพี่น้อง ยุ่งหลาย ฝนก็ตกลิ้นเลยพี่น้องเนี่ย ดังไฟก็ดังยากเตือพี่น้อง ตกดินเนาะไป เดี๋ยวบอลนี่ไปกุนอื่นแล้วบัดนี้ กุนตานหาแล้วครับ ตัวอื่นพี่น้อง ได้แล้วครับ พอแล้วพี่น้อง ทุ่งครับ น้ำไหลพอ คุณบุรุษได้พี่น้อง เห็นตัวมันดอก ถ้ามันน้ำบอกบ่อเนี่ยมันสิคนมันจะอยู่ลึกเนาะเห็นไหมพี่น้อง ตัว ครับ ไงครับเนี่ย นี่ครับ มันครับพี่น้อง มีถุงครับ นี่ครับ ขออนุญาต เอา อึ่งใส่ถุงก่อนเนาะ เฮ็ดยากนะพี่น้อง ดังไฟก็บ่ติดครับ เปียกหลาย นี่ครับ มันกว่าพี่น้องยามนี่อึ่ง เดือน 11เนาะ ยามน้ำออกบ่อ มันสิมันครับ ตัวบักใหญ่บักใหญ่เลยพี่น้อง เห็นบ่ ครับ เขาเจ้ากุนไปรอบหนึ่งเลยพี่น้องเนี่ย กุนตั้งแต่มันน้ำบ่ทันได้ ฝนบ่ทันได้เล็งเนาะ มันอยู่เลิก ตัวใดมันอยู่เลิกบ่ทันขึ้นมาเนาะ แต่วันนี้กุนต่อไป นะครับ แล้วครับ ตัวอึ่งเนาะ อึ่งเผาครับ อึ่งเผาหรืออึ่งปากขวดเนาะภาษาไทยเขาเจ้าภาษากลางเขาจะเอิ้นปากขวดอึ่งปากขวดเนาะ ครับ อยากง่วงเลยนะพี่น้องมันเพราะว่ามัน ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ อยากมืดเนี่ย บ่อันก็พยายามปรับแสงนำแห่ง มืดเนาะ บ่ายสองเกือบบ่ายสิเข้าบ่ายสามแล้วพี่น้องแต่ว่ามันครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะ ที่ตกอีกอยู่มื้อนี้เบิ่งแล้ว ตอนขึ้นมากับฝนตกเนาะ มากับประเทศไทย เงียบไงครับ มันครับ กุนหาขางน้ำเนาะพี่น้องเพราะว่า ไอ้เวลาฝนตกน้ำบอกบ่อเดือน 11นี่ครับเดือน 11เนาะ พระเจ้าก็ว่า บ่ทันได้ฮอดอยู่ เดือนตุลาครับนี่ครับเดือนตุลาเนาะ มันก็ ฝนตกน้ำออกบ่อ นะครับก่อนออกพรรษา ฝนตกครับปีนี้ฝนดีครับปีนี้เนาะ แล้วก็กุนหา ก็เมียแน่เนาะพี่น้องขุดอึ่งเนาะมันบ่คือไตเนาะ เมียอยู่ เดี๋ยวบอลกุนดีครับ ไปเรื่อยๆเนาะ ใส่เวลาครับตัวพอแต่ละตัวเนาะ บางทีมันอยู่ นำกันหลายๆตัวมันก็ พอทีละตัวสองตัวนะครับ คุณมันบ่อยู่เลิกพี่น้อง ยามนี่ เป็นยังไงเลย ท้องไข่ลังงานครับ ว้าวเบ่งลมหมดเลยพี่น้อง เบ่งลมครับ เดี๋ยวบอลขออนุญาตกุนอีกเนาะ กุนขี้เก่านะครับพี่น้องเนี่ยขี้เก่าห้อยเขาเจ้ากุนไปแล้ว วังก่อนหน้านี้เนาะ ฝนกี่ตกพี่น้อง มันก็ยาวออกมาพี่น้อง นี่ ผลงานครับ น้ำไหลตลอดครับพี่น้องไหลมาจะปูนี่พี่น้องเนี่ย เบิดหมองคุณก็ เก็บสิ่งเก็บของกันไปบ้านแล้วนะครับ ค่ำแล้วเนาะ 5 โมง 6 โมงแลงแล้วครับ มืดแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็หมานนะครับ ขุดอึ่งเนาะ สำไง คือได้แต่ละตัวพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ บ่าวอั๋นก็ขอตัวกลับบ้านก่อนเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ เป็น FC บ่าวอั๋นคือเก่าเลยพี่น้อง โดนเนาะ บ่ได้พ้อกัน บ่ได้พ้อกัน บ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ก็ยากเนาะ ยากหลายอย่าง มันก็บ่มีเวลาเนาะ บ่มีเวลาหาอยากหากิน สำหรับคลิปนี้ บ่าวอั๋นขอตัวกลับบ้านก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง มันๆ ครับ ท้ายนี้ บ่าวอั๋นขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ มันๆ ครับพี่น้อง คือเก่าครับ